ก็สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ไอ ศูนย์ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับจะพามา แก้ไขปัญหาปรินเตอร์สีนะครับแล้วก็เติมสีผิดช่องนั่นเอง จากที่การที่เติมสีผิดช่องนะครับมันก็จะเกิด ปัญหาแบบนี้นะครับดูไอ้รูปข้างล่างนี่ครับ สีจะไม่ค่อยชัดไม่ค่อยแจ่ม อันนี้ก็คือข้างบนนี้คือแก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ครับรู้ได้อย่างไรนะครับก็ ตอนเรา print test นะครับ ปกติตัว M นี้มันจะขึ้นมาเป็นโทนสีแดงเข้มแล้วก็แดงอ่อนนะครับแต่ มันจะขึ้นเป็นโทนสีฟ้าฟ้า ออกน้ำเงินหน่อยๆนะครับ ส่วนตัวฟ้า ของแท้ก็คืออยู่ตรงนี้ข้างบนนี้ครับ ของผมมันที่มันเป็น คล้ายๆกับฟ้าเหมือนกันก็คือ เผอิญนะครับผมเอาหลอด สลิงที่ดูดเติมหมึก ของสีสีฟ้านี่แหละครับ ทำความสะอาดไม่ค่อยดีนะครับผมก็คงคิดว่ามันไม่เป็นไรด้วยแหละตอนนั้น ก็เลยเอามาเติม สีแดงนะครับ งานเข้าครับ ก็ยังดีนะครับที่ผมฉีดเข้าไปแค่ตรงตลับหมึกก่อน เพราะว่ามันก็ ไป สกปรกอยู่แค่ในตลับหมึก ไม่ได้ฉีดลงในแท้งนะครับถ้างั้นก็คงต้อง ล้างทั้งแท้งนะครับก็คือเปลืองหมึก อ่านี่ก็คือสี ปกติของเครื่องนะครับปกติของเครื่องสีมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจะมี เหลืองเหลืองแก่ แดงอ่อนแดงแก่ฟ้าอ่อนฟ้าแก่แล้วก็สีดำนะครับ แต่ที่มันไม่ปกติมันก็คือ สีฟ้านี้จะมีมาอยู่แถบนี้นะครับ พอสั่งปริ้นนะครับไอ้กระดาษสีที่เห็นนี่ครับไม่ได้ปรับสีนะครับแต่ว่า ผมสั่งปริ้นสีแดงออกมานะครับกลายเป็นสีเทาๆ เพราะว่ามันไปผสมกันกับสี ฟ้านั่นเอง ขนาดแม้แต่ผสมเพียงน้อยนิดนะครับเกิดปัญหาขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่า ไอ้หลอดผมเห็นมันติดหมึกไปแค่นิดเดียวก็คิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับ แค่นิดเดียวเองยังเป็นนะครับ เราก็มาดูกันวิธีการแก้ปัญหากันเลยดีกว่านะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เป็น Canon mp สองเจ็ดหก นะครับ รุ่นอื่นก็อาจจะคล้ายๆกันถ้าเป็นของ Canon ถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะมี วิธีที่จะแกะหัว พิมพ์ของปรินเตอร์นี่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ แคนนอน นี่น่าจะคล้ายๆกัน รุ่นนี้นะครับ ยก เปิดฝาตัว สแกนเนอร์ขึ้นมา แล้วไอหัวปรินเตอร์มันก็จะวิ่งมาอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด แล้วก็เอาหัวพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ที่เมาส์ชี้นี้จะเป็นรู รูที่เวลา เราปิดฝาเข้าแล้วมันจะมี เข็มพลาสติกอันนึงอยู่ข้างบนฝาข้างบนครับ แทงเข้าไปในรูปุ๊บ เหมือนมันจะเป็น safe สั่งให้ safe กันแบบเวลาเราเปิดฝาไม่ให้ เครื่องสามารถพิมพ์ได้นะครับ ถ้าใครต้องการดูหัวพิมพ์ทำงานก็สามารถที่จะหาปากกาหรืออะไรมากดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ หัวพิมพ์ก็จะสามารถปริ้นงานได้นะครับ เราก็ดูการทำงานของมันได้ นี่ครับ หลังจากเอาหัวพิมพ์ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ <coughs> ตัวทีครับ ก็ ทำการ เอ่ออันนี้ ผมรู้นะครับว่าช่องสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมผิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องมาดูดช่องที่เราเติมผิด ส่วนไอ้สองช่องนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ไม่ต้องแก้ไข เพราะว่า ในสามสีมันจะแยกเป็นช่องของใครของมันนะครับ ในหัวอ่าน ตลับหมึกสีนี้จะเป็นสามช่อง ก็ทำการใช้สลิงนะครับ ดูดเอาน้ำหมึกที่อยู่ในตลับนี้ออกนะครับ นี่ครับ ผมลองดูด ที่แรกก็ไม่รู้นะครับ ก็ก็ดูดออกมาเทสก่อน อันนี้ก็คือเป็น สีแดงที่เอาออกเอาออกมาจาก ไอ้ กระปุกของน้ำหมึกเลย ส่วน ตัวตัวนี้จะเป็น สีแดงที่ดูดออกมาจาก ตลับหมึกสี มันจะออกเป็นโทนสีน้ำเงินครับ เนื่องจากมันไป ผสมกับ สีแดงผสมกับสีฟ้านะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า ไอ้ตลับ หัวพิมพ์สีนั้น มีเจือปนสีอื่นก็ ลองมาดูตัวแท้งครับ ว่า มันดูดกลับคืนแท้งไปบ้างหรือเปล่านะครับ ในของผมนี่มันก็ ดูดกลับคืนแท้งไปอยู่นะครับมันคาอยู่ในสาย เหมือนมัน ย้อนกลับยังไงไม่รู้นะครับก็ให้มาไล่ออกด้วยนะครับก็เอาสาย เราลงต่ำๆนะครับแล้วก็ให้ปล่อยให้น้ำหมึกหยด หยดจนกว่ามองดูในสายแล้ว มันจะออกเป็นสีแดงนะครับก็คือเป็นสีของมัน ก็ค่อยพอนะครับ ให้ดูในขวดนี่ครับขวดนี้ที่ผม ดูดออกจากตลับหมึกนะครับ จากสีแดงของผมมันจะกลายเป็น ออกเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับเพราะว่ามันไปผสมกับสีฟ้า ก็ ตัวนี้ก็คือกำลังดูดนะครับภาพนี้กำลังดูด หมึกออกจากหัวพิมพ์นะครับ นี่ครับให้ดูกัน นี่เป็นสีของหมึกที่ดูดออกมานะครับดูดใส่ขวดไว้จะได้ไม่เลอะเทอะ หลังจากดูดออกเสร็จนะครับก็ทำการถอดหัวอ่านออกมาเลยนะครับ เพราะว่า มันต้องมาทำการล้างนะครับหลังจากเรา ดูดเอาน้ำหมึกออกเสร็จเรียบร้อย ล้างโดย สลิงนะครับเอาสลิงมาดูดน้ำสะอาด แล้วก็ฉีดเข้าตรงรูนี้ครับ ดูดน้ำสะอาดก่อนอื่นนะเป่าลมเปล่าเขาเข้าก่อนก็ได้นะครับเอา ปลายสลิงตรงนี้ อุดเข้าในรูนี้แล้วก็ ค่อยๆไล่ลมไล่หมึกออกก่อนนะครับพอไล่ลมไล่หมึกออกเสร็จปุ๊บก็ค่อยเอาน้ำเปล่าฉีดเข้าไล่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับนี่แหละครับก็มาดูวิธีการ ฉีดฉีดน้ำไล่นะครับให้ฉีดเบาๆนะครับ ดูดน้ำมาแล้วก็เอากดตรงรู หัวพิมพ์แล้วก็ ค่อยๆฉีดน้ำไล่ออกมา แต่อย่าฉีดแรงนะครับเดี๋ยวหัวพิมพ์มีปัญหา เนื่องจากรูมันออกเล็กนิดเดียวนะครับดูครับนี่นี่ก็คือน้ำใสนะครับผมได้ทำการไล่จนน้ำมันใสสะอาดแล้ว อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ครับก็ถ้าคุณทำการเอาน้ำ ไล่สีออกมาจนหมดแล้วนะครับก็เอา ดูดลมเปล่านะครับไล่น้ำออกทีหนึ่งนะครับ พอเอาลมเปล่าไล่น้ำออกเสร็จแล้วก็ค่อยเอาทิชชู่ ซับให้แห้งนะครับ นี่ทำการล้าง ทำความสะอาดสี ก็ไม่จำเป็นจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพอให้ เท่าที่เราเอาได้นะครับ แล้วก็ มาใช้กระดาษทิชชู่ซับอีกทีหนึ่ง <coughs> อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ไอ้สีฟ้ากับสีเหลืองนี่ ก็คือ ออกปกตินะครับส่วน สีแดงนี่เราล้างทำความสะอาดแล้วจะไม่มีนะครับ <coughs> นี่ครับตัวอย่าง เสร็จแล้วนะครับก็ ทำการเติมสีแดงเข้าไปได้เลยนะครับ โดยการดูด แล้วก็ แทงเข้าไปแล้วก็ค่อยๆบีบ นะครับ บีบเติมหมึกเข้าไป จะเห็นว่าไอหลอดสลิงนี้ผมจะเขียนเป็นตัว เอ็ม ไว้นะครับก็คือมันจะตรงกับอยู่ขวดนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับก็จะได้เป็นวิธีการที่ปลอดภัยอีกวิธีหนึ่ง ป่านนี้ก็ยังพลาดได้นะครับท่าน ปึ๊บนะครับหลังจากเราเติมเสร็จก็ให้มาเช็คนะครับว่า หัวพิมพ์เรา น้ำหมึกออกไหมนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับ <coughs> ก็คือ สมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะประกอบนะครับ <coughs> คอเป็นไรไม่รู้นี่คอแห้งๆนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็คือรูปส่วนแรกนะครับ ตอน จะถอดสายนะครับน้ำหมึกมันได้ไหลคืนกลับไปยังแทงครับผม เราก็ทำการไล่คืนโดยการ ใช้สลิงเปล่านะครับ เอา จอกตรงนี้ แล้วก็เป่าน้ำหมึกให้มันไหลย้อนไป ก็ได้นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับ แต่วิธีที่สองนี้จะดีกว่านะครับ โดยการดูด เอาสลิงเปล่าเหมือนกันนะครับดูด แต่ต้องระวังนะครับ ให้เป็นสีของใครของมันนะครับ เดี๋ยวงานงอกอีกจบไม่เป็นนะครับก็คือ สีแดงก็คือต้องใช้สลิงสีแดง เหลืองก็ต้องใช้สลิงสีเหลืองนะครับ ดูดมาพอจะถึงก็ค่อยเอาออกนะครับ พอดูดมาเสร็จปุ๊บก็ทำการเสียบประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใส่ หัวพิมพ์กลับไปเหมือนเดิม ปิดฝาลงนะครับแล้วก็รอ รอเครื่องพร้อม นี่ครับขึ้นมาเลขหนึ่งนี่ก็ก็คือพร้อมแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปริ้นทดสอบงานนะครับ รูปแบบการทดสอบ ก็คงรู้กันอยู่นะครับเนาะรูปแบบการทดสอบ ว่าเราต้องกดอะไรนะครับในเครื่องมือคำสั่งเราจะยังไม่พูดถึงนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงสีแดงของผมเนี่ย มันยังจะออกเป็นโทนสีฟ้าๆปนหน่อยนะครับด้านล่างขอบด้านล่าง เพราะว่าเรายังไล่ออกไม่หมดนะครับก็ทำการใช้คำสั่งล้างหัวแล้วก็ปิ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเจือจางไปเองแล้วครับ ก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็อยากบอกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดนะครับ สลิงเราควรจะ ติดสีไว้ด้วยนะครับ บางคนก็เสียบติดไว้กับขวดนะครับ มันก็อันตรายให้เราหยิบผิดหรือไม่ก็เสี่ยงให้เกิดการล้มของขวด หมึกนั่นเองครับ นี่ครับติดไว้เลยนะครับ B เป็น black นะครับ M นี่ก็คือสีแดงนะครับ อันนี้เป็น V yellow นะครับ C C คืออะไรไหม อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นสีฟ้านะครับ C มันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ส่วนตลับหมึกนะครับ ก็เป็นการป้องกันกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้ว่า ช่องไหนเป็นสีไหนนะครับ อย่างนี้ผมจะแปะไว้เฉพาะ กล่องตลับหมึกสีนะครับ เพราะว่าสีดำมันมีแค่สีเดียว อย่างเช่นของผมมันจะข้างบนเป็นแดงฟ้าเหลืองนะครับ บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แปะไว้ก็เป็นการดีนะครับ นานๆไปเราก็ อาจจะหลงลืมกันได้ครับ ส่วนข้างบนนี่ก็แปะไว้อีกเช่นกันนะครับ นี่จะเป็นที่เขียนเขียนไว้นี่จะเป็นชุดคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งล้างหัวคำสั่งเทสกระดาษ ล้างลูกกลิ้ง ให้เราพิมพ์ไว้หมดเลยนะครับ ไป search หาใน Google แล้วก็ มาปริ้นแล้วก็แปะไว้ที่เครื่องนะครับ มันก็จะเป็นการ service ได้ง่ายขึ้นเวลาเราจะดูแลรักษาเครื่องนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไปนะครับ แล้วก็จบไปสำหรับการล้างปรินเตอร์ หัวพิมพ์สีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับผม